บ่โอ้ยอันไหนเนาะของพรพารวยบัดนี้เนาะสู้สู้
ได้เนาะสุภาพรวย
อันนี้เสียกีฬาสิใช้
ใจเว้าม่วนๆน่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
จ้านี่
พร
เอา
บอก
พารวยค่ะ
เอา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 
ค่ะ
ไปบ่ถึงข้างไปบ่ถึงข้าง
จะแจ้งให้
มามาแม่ยัง
มาทางข้างพี่มาทางพี่
ตรงนี้บ่ทันแล้วบ่ทันได้
อ๋อ
แน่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 
ให้อีแม่เขาซะ
เอาทั้งพี่แม่นั่งรถแม่นั่งรถเออ
นั่งโต๊ะดีละ
ค่ะ
ไปเห็นมันเหลี่ยงงามไปตัดไว้เราก็บ่นุ่งซื้อ
ค่ะ
ให้แม่เฮาซะเนาะ
สามร้อยตัดไว้บ่ใส่จ้าเกียร์
อืมอืม
ให้แม่
จังเดียว
เอาแม่
สวยบ่
อืมอืม
พระนางพระสวยเยอะ
ไอ้พร
อืม
อันนี้ของแม่
อันนี้ ตัวกีฬาเด้อบัดนี้
เอาเอาอันนี้คุณแม่ใจดีจาก
อันนี้ก็ของ
จาก
อัน
แม่
อำเภอจากอำเภอจากจังหวัด
คุณ
ชุดกีฬา
อุดร
ที่
ว่าซั่น
จากจากใครคะแม่
จังหวัดอุดรค่ะ
โอ้จากอุดรธานีบ่คะแม่โอ
จ้าอยู่จ้าอยู่บ้านเพียคุณนะ
้ค่ะ อยู่บ้านเพียนะแม่เนาะค่ะอ๋อค่ะ
จ้า
ใส่เจ้ามีมักบ่
อ้าวค่ะเพิ่นก็มาตุ่มมาโฮมเอาน้องหนูดีเด้อค่ะพี่น้องเด
เอา ใส่เจ้าสิมักบ่
้อค่ะพุ่น ของฝากของต้อน
เออสีแดงเนี่ย
ใส่มักบ่นี่เอา
มาสีแดงเลยยังว่าดิ้
โอ ย
อืม
เอากีฬากีฬาเอามาโคตรแต่บา
อืม เอ อคือโหดเลยนะ
เอาผู้หญิงผู้บอกก็บอกไปไหมเอาบ้านนี้เบิ่งสีทะเล็บ
สินสินใช่มากละนี่แม่สินใช่มากอยู่สุดนี่ซ้ำ
อันผู้นี้เด้มากบ่ลูก
คุณน่ะ
อันนั้นของย่าเหรอ
เสื้อเสื้อ
อ๋อเอาพองพองเพชรนิ่นจินดาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ทะเล็บโอ้อันนี้เสียเขียนคิ้ว
เออ
หลายลาด
อันนี้น้ำยาล้างเล็บ
อันนี้เป็นเสือขาเรียง
อันนี้ลิปสติก
เออเออเอาเอา
อันนี้สีทาเล็บ
สิบ่ยากสิบ่ยากสุภารวยแต่งให้ติน้อ
สีทาเล็บ
อืมอืม
แม่
สีทาเล็บเอาบาดนี้ใส่ละ
อืม
เลือกเอาสีมัน
อีก
อืม
ดิ
เอา
อันนี้กากเพชรอันนี้
ค่ะนี่ล่ะค่ะคุณ
อันนี้สีเขียวนี่
ค่ะนี่ล่ะคนไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคุณแม่เพิ่นก็บ่แล้งน้ำใจเนาะค่ะ
เอา เอาไหนบัดมักสีใดโอบสีใด
เอ็นดูเมตตาเนาะค่ะ
เบิด
เอาสี
เด็ก
แล้ว
นี่บ่
น้อยน้อยๆคนหนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ล่ะค่ะ
ให้เพิ่นเรียกเอา
คนไทยไม่แล้งน้ำใจ
เอา เอามาให้หมดเรียกกันได้เอาคือเก่าอืม
โอ้
เจ้ามักสีนี่บ่
ว้า
อืม
มาร้องมึงด้วย
มันมักสีม่วง
อืมเออบัดนี้โอ้ยบัดนี้บัดใดอันใดเนาะแม่พรสิได้ของฝากนำเนาะบัดนี้เนาะโทษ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 มีเทิงเพชรนิลจินดาบ่เด้อบาดนี้เด้อบ่ธรรมดาเด้อคุณแม่จากเมืองอุดรเฮา
เด้อ จักเป็นจังไดล่ะบ่คืออันบ่เคยทายของเธอเจ้าแม่
บอกแม่ทัดแม่รักอยู่ใส่
ค่ะอืม
มันบ่ดีปานใดดิกำนี่บ่
อ่า
เราค่อยให้ผู้สาวมาทาให้ไหม
ของเราบ่เป็นผู้สาวเนาะ
เจ้าก็คักคืออาจจะเสร็จติเรียกผู้สาวเจ้าแล้ว
อืมคนไทยไม่แล้งน้ำใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะผู้เพิ่นนั่นแล้วเพิ่นก็เมตตาสงสารเนาะค่ะเด็กน้อยผู้น้อยๆผู้หนึงเนาะค่ะอยากให้มีเฮือนมีซ่านให้ตาให้ยายอยู่เนาะค่ะนี่แหละค่ะสังคมไทยเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแง่มุมที่ดีๆก็ยังหลายค่ะพี่น้องค่ะน้ำใจเพิ่นเนาะค่ะคนไทยไม่แล้งน้ำใจของแท้ค่ะพี่น้องค่ะนี่ของแท้ค่ะน้ำใจเนาะค่ะค่ะบ่ว่าสิเอามาซอยน้องเพิ่นซ้ำได้ก็ขอให้กลับขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าค่ะพี่น้องค่ะ
สาธุสาธุ
เนาะแม่เนาะให้สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณแม่เด้
จ้าสาธุ
อค่ะ ค่ะ ให้ครอบครัวรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมค่ะ พี่น้องค่ะ คุณแม่ทุกทุกท่านเนาะค่ะ ที่เดินทางมามื้อนี้เนาะค่ะนี่ล่ะคนไทยของแท้ค่ะ พี่น้องค่ะ คนอุดรร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะน้ำใจเนาะค่ะน้ำใจบ่หาดบ่หนั่นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะเอาสาธุสาธุน้ำเด้อขออนุโมทนาบุญนำคุณแม่คุณพ่อเพิ่นค่ะ ค่ะ พี่น้องปองไปค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นวงกบหน้าต่างแล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับเฮือนซ่านลานแป้นน้องหนูดีเนาะค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มีผู้เฒ่าเนาะค่ะ พี่น้องอุดรเฮานี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะเพิ่นมาเยี่ยมมายามนะคะ พี่น้องเด้อมาเยี่ยมมาเยือนน้องหนูดีเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะนี่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ คนไทยเนาะค่ะก็ น้ำใจอันประเสริฐเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ผู้ใดเพิ่นพอมีอยู่มีกินเนาะค่ะ เพิ่นก็เมตตา เพิ่นก็เมตตาเด็กน้อยตาดำๆผู้หนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ คนอุดรเฮาสิล่ะค่ะ พี่น้องค่ะบ่ว่า บ่สิอยู่ต่างประเทศเด้อหลายๆคุณแม่เนาะค่ะ ค่ะ ค่ะนี่เนาะค่ะเฮา เป็นผู้ให้เฮาก็ได้มีความสุขเด้อค่ะ พี่น้องเด้อแม่นสิให้น้อยให้หลายขอให้ได้เป็นผู้ให้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ให้น้อยให้หลายก็มีความสุขเบิดค่ะ พี่น้องค่ะ ให้ซ้ำที่เฮาให้ได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะเฮาก็มีความสุข กายสำบายใจเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ
สร้างก็อยู่นี่ล่ะจ้าสร้างก็ดี
สร้าง ค่ะ
มื้อนี้บุญบั้งไฟก็ได้หยุด
ค่ะสร้างสร้างฝันย่ำตัวใดเถอะเนาะสร้างเนี่ย
สร้างว่าหันได้ฝันอยู่จ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
บ่หันได้ฝันอยู่จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ แต่ว่าเพิ่นตามฟังหนูดีเว้าคือสิฝันดีคักเนาะ
ฝันอยู่
คิดว่าเลขอยู่บ่
อยู่
เนาะ อ่าฝันว่าเลขจังซี่ลักษณะนี้เนาะ
<laughs> อยู่
อู้บ่ธรรมดาเด้คันฝันว่าเอาเนื้อมา นี่เนาะ
แต่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ยังบอกฝันว่ายายหนูบอกไปเอาหมกฮวกอยู่ในถ้วย
อืม อืม
ไปเอาหมกฮวกไปนั่งเอ้ยจน
สู้ สู้เอาโต๊ะใหญ่ให้ปู่นะ
หมกฮวกไปแล้วว่าซั่นว่า ซื้อ
อืม
ลอตเตอรี่ไว้กับเพิ่น
อืม ค่ะ
บอกไปเอาหมกฮวกว่าซั่น
น้องเฮาแน่ลูกขอบคุณคุณยายแน่ลูก
คนมักคนกีฬาสีแดง
อ่าเพิ่นเด้เพิ่นเด้เพิ่นเด้
เปล่าแล้วตำรวจก่อนแม่
เออเพิ่นจำเลยมันดีใจว่านั่นดีใจว่านั่น
เพิ่นดีใจ
น้ำไหลคุณ
เออ
ดีใจแล้วหัวยุ่มยุ่มยุ่ม
เออยิ้ม
คุณเพียงประดับประดาเด้อคุณอ่ะ
อืมโอ้ยจักเพชรนินจินดาให้แม่พรยืมไปจำเอามาเติมน้ำมันจากอันในเด้อนั่นเด้อ
นี่อันนี้อันนึงนี่เป็นห้องคำห้องหน้า
ทองคำโอ้มีฮอด
อันนี้มันใส่หยังใส่เอว
เอว
นี่ก็เอว
โอ้อันนี้อันอันนี้คักคักคักตุ๊บตุ๊บ
แจ้งคักๆเอา
มีแต่อันคักคักบ้านเนี่ย
อืม
อืมเนาะ
เอาบัดนี้
เอา
ธรรมดาเขาสีทาเล็บทาขาทาแผลเจ็บใส่บัดนี้
บ่ ตั้ง ตั้งพี่สิบดีบ่ลูก
หาเนาะแขนมาแขน
มันขวางทางขึ้นปูกับ
โอ้ยมักหลายสีแดง
เออจังสิอ่ะอ่ะนี่บ้านเพิ่นเป็นพระบ่เป็นหยังเพิ่นนั่ง
อืมมักหลาย
อืม
เขียวเขียวนี่มักบ่ลูก
มัน
มักอยู่ครับผม
มาเล่นนำ
เพิ่นมักเบิดละสิ
อืม
นี่ก็งามนี่
เนาะ เออ
โอ้เขียวนี่ให้งามเอา
นุ่งเลยพอดี
อืมตาเบียง
ขาเพียง
อันนี้
ใส่ล้ำดู
นี่ยับออกนี่เพิ่นน่ะ
ขาแม่ล้ำดู
เออนั่นน่ะลูกแต่พุ่นละมาเลยเออพุ่นละ
เออ
โอ้ยไม่แต่งงามเลยบัดเอา
อืม
อืมไปรถย้าย
ปูนิมนต์พ่อพ่อพ่อมนต์ปูได้เด้อพ่อ
ได้ล่ะ
อ่ะพี่เด้อว่าพี่เด้อมนต์มนต์มนต์ปูมาแล้ว
ดูคนมาใส่
มนต์กันหน่อยมนต์มนต์
ใส่หนูก็ได้
ผู้หน่อยก็นั่งนั่ง
เอาคนนั่งสูงๆก็เฮาแต่คนเป็นพระปุ่นกิน
เมียพันในตัวตรงนี้ ย้าย
มาใส่ไว้
ปูว่า
โอ้มามาจังสั่นล่ะเจ้าค่ะ
อ่ะมนต์มนต์มนต์กันหน่อยมนต์มนต์ค่ะพี่ค่ะ
ยันพระเฮียเหรอวะ
ใส่กับอันนี้เลยไปบนถุงไปบนอันนั้นเอานั่นเราไปคิดไว้มันถูกความไปตั้งตั้งตั้งเลยมันได้หมุน
นี่อันตุ้งเคยนิ่ม
อืม
หัวเพิ่นไป
อืม
แล้วโยกขาขึ้นก้มขาให้เพิ่นแน่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบีบให้
อืม
บีบไปบีบมาแล้วมีผู้หนึงน่ะย่างมาอย่าลืมเด้อเพิ่นว่า
อืม
แปดเก้าเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นนานสิล่ะ
มาตัวนี้ได้ไข่แม่เนาะ
มาแปดเก้าวันนี้ก็เลยเมียขึ้นนอนอีกวันนี้
ค่ะ
นอนมาอีกจะเอาขนมเอาของมาให้กิน
อืม
กินจนอิ่มเองปิงเลยบัดนี้
อืม
ก็เลยคิดว่าเลขปูเขาแล้วค่ะคิดว่าเท่านี้ล่ะ
อืมคือว่าเลขปูเขาแล้วค่ะฝันลักลักษณะนี้คือว่าเลขเขาแล้วเนาะแม่เนาะ
อืมเขาแล้ว
อืม
ดีอันฟันว่าได้กินได้อย่างนะก็ไปเกี่ยวเอาของมาแม่น ฝัน
อืมถือว่าฝันดีฝันเมื่อคืนนี่บ่แม่
เออ ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่ใหม่ๆหมาดๆเลย
เออมีผู้เฒ่า
อืม
อั่น มีคนผู้หนึ่งแล้ว ยายเจ้าตายแล้วล่ะผู้นั้น เพิ่นเลยเห็นข้อยแล้วยกขาขึ้น บีบขาให้แม่แหน่เพิ่นว่า ข้อยก็บีบบีบ คือว่าเรือนโตมันมี อั่น คนบีบขาให้ อั่น เซาเพิ่นว่า อั่น
อืม
เจ้าบีบก็สิบ่เซาอยู่บ่เพิ่นว่า ข้อยก็เลยบีบบีบไปบีบมา
อืม
มีผู้หนึ่งย่างมา
อืม
ผู้เฒ่า
อืม
ผู้ชาย ยายเพิ่นว่าอย่าลืมเด้อแปดเก้าเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ว่าเท่านี้ล่ะ
อืมย้ำ
พอดี
ย้ำเลยแม่นบ่แม่ย้ำ
ซ้ำสามเทื่อ
ย้ำสามเทื่อเลยแปดเก้า
เออเพิ่นก็เลยว่า เออ เพิ่นก็เลยบอกว่าอย่าลืมเด้อเพิ่นว่า
ว่าแม่นอันปลาแดกยังเลยว่าจกมา
บัดนี้
คุ้มทอดให้กินคุ้มนี่
ข้อยบีบขาให้เจ้าหายแล้ว
แต่ปลาแดก
แม่น
บัดนี้เลยคือมาบ้านนี่ล่ะ แล้วมาเรือนนี่ล่ะมาแล้วมีเจ้าเอาขนมมาให้กับของกินของอยากเอาใส่
อยู่หันก็บ่กินแล้วนี่แต่ตัวใหญ่ซะ
อั่น กะลับ อั่น แม่มาให้ เพิ่นว่าอันนี้ของเจ้าเลยว่า โอ๊ย เพิ่นว่าคือเอามาหลายแท้คือสิกินเบิด บ่เบิดก็ไว้ท่าแจกให้เจ้ากินยามหมู่เจ้ามาเพิ่นว่า
อืม อ่าแสดงว่าคนอื่นก็สิได้นำเนาะแม่เนาะ
ให้เจ้ามา เออ ยายเจ้ามา ยายเจ้าก็สิอยากนำซุมเจ้าเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยตั้งไว้ข้อยก็ย่อเข้าไปไว้ในเรือน
อืม อืม
ข้อยก็เลยว่าแม่นแล้วว่ะ
พี่นาง พี่นางมาบอก
คิดว่านะคันฝันเกี่ยวจั่งซี้มันเข้าเลยแม่
พ่อตาเอาพัดลมพัดลมเอาพัดลม
เลขปู่เข้าแน่นอนเลยนะ
อืม
เคยฝันนะ
อืม
โอ๊ย เรือนข้อยซื้อข้อยบ่ได้ซื้อ อีแม่นี่บอกเพิ่นคัก
<laughs>
ขึ้นรถอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้ออย่าลืม
อย่าลืมเด้อศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดอย่าเพิ่นย้ำย้ำบ่ฮอดขึ้นรถเพิ่นน่ะแม่
เออ นอนอยู่นี่นี่
<laughs>
นอนนำกันเพิ่นก็ไป
เฮาแฮงบ่ซื้อกว่า
นะ
เออ
บ่ซื้อเลยให้ศูนย์เจ็ดไปซื้อศูนย์หกกับสามศูนย์เคย
เขียนไว้เขียน
อื้อแน่นอนแม่นบ่แม่เขียนให้ศูนย์เจ็ดบ่เอาติไปเอาศูนย์หกติ
มี ตั้งเป็นบ่
เออ
นี่ล่ะก็ว่าบุญพาวาสนาคนเฮาบ่เท่ากันเนาะแม่เนาะ
เขาเจ้าถูกนำยายเจ้าก็เอามา อั่น
อืม
เฮาก็เลยบ่ได้นำเพิ่น
ทำบ้านช่วยอยู่ดอก
อ่ะ
เขาเจ้าก็มาอยู่
วันนี้คิดว่าบ่บ่พลาดแท้แล้วเนาะ
อืม
ฝันดีปานนี้ติแม่
อืม
ย้ำแปดเก้าเลยติ
ฮ้วย คันฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาก็แม่นแน่นอนเลยนะ
แม่นแน่นอนแล้วแม่นบ่อืมค่ะ
แม่น จักมัน มันเป็นสองตัวแหม
ค่ะ
เออ คันบ่เข้าสามตัวก็ต้องออก
อืมลักษณะนี้แม่นบ่แม่ลัทลัทธิแบบนี้สิเกี่ยวกับบ้านเลขที่เฮาบ่แม่คือว่าเป็นเลขปู่
นั่นล่ะเลข เออ ลางอันมันก็บ่
บ่เกี่ยว
มันก็ เออ มันก็บ่เข้า
อืม
เออ ก็แล้วแต่เราสิซื้อตัว
อืมอืมอืม
มัน มันเป็นของปู่เลยนะ เคยฝันจั่งซั้น
จ้ะ
เป็น คือ คือคล้ายคล้ายคือขัดกันได้กับ
อืม
ของปู่นะ คัน คันคือว่ามันสิบ่เข้าสิมิดซีดีโลดเดะแม่ สิบ่ฝันเกี่ยวฝันหยังเลย
อืม
ไปซื้อมันก็บ่เข้าเลข
ค่ะ อืม
อันนี้คือเราบ่ขัดกันได้กับปู่
อืม
แบบว่าเราฝันเกี่ยวฝันเกี่ยวแต่เพิ่นบ่ทันได้บอกเลข
โอ้แม่นแม่นแม่นลูก
งวดก่อนเห็นบ่ข้อยฝันหยังเนาะข้อยยังแก้อยู่แหม
ค่ะค่ะ ค่ะอืม
เออ
อืม
ยังฝันว่าคนเอาอิหยังมาให้เนาะสุดน่ะ
ค่ะ แต่ว่างวดงวดนี้ความมั่นใจซ้ำงวดที่แล้วบ่แม่คือมั่นใจกว่างวดที่แล้ว
มัน
มัน
มั่นใจอยู่
มั่นใจกว่างวดที่แล้วเลยเนาะ
เออ
อืม
กับอันมันก็เกี่ยวกันกับเลขปู่เด้เจ็ดแปดเก้าเก้าแปด
โอ้แปดเก้าเก้าแปดเนาะแม่เนาะย้ำ
เออมันก็เกี่ยวกันกับเลขปู่
ค่ะ
พญานาคเพิ่นเด้เพิ่นซื้อมามันบ่ทันได้ออกอยู่
อืม อืม
เพิ่นก็เลย
อืม
คิด คิดว่ามันอันนั้นอยู่ดอก
อืม
มันฝันไปนี่เอา คือแบบว่าเรา เรามั่นใจแบบว่า มันสิอั่นคือเลขเพิ่นสิบ่เข้า ลูกนี่สิบ่ฝันเกี่ยวเลย
อืม
เซยเลยนะ
ซื้อ
อันนี้ฝันเกี่ยวแต่ก่อนเลขบ่ทันได้เข้าเนาะ
อืม
ยังได้แก้อยู่ฝันอิหยังเนาะได้แก้อยู่เนาะลืมนะ
ค่ะแม่ จ้าจ้าได้ได้เว้าสู่กันฟังอยู่แม่
เออก็ยังออกอยู่นั่นแหละมื้อนั้นน่ะเออ
ค่ะ
บัดนี้มื้อคืนนี่สองเทื่อ
ของของลูกแม่ไว้ละ เอา
มื้อคืนนี่สองเทื่อเอาพรเจ้าคือบ่ไปเบิ่งแนวกินมาสู่คุณแม่กิน
ค่ะ
อย่าไปยากน้ำแน่กินยากน้ำเฮา
เออ
ค่ะเอาวันนี้ก็ขอบคุณคุณย่าหลายๆเด้อค่ะฝัน ฝันดีคักค่ะพี่น้องค่ะย้ำแปดเก้า
อืม
แปดเก้าสามเทื่อเนาะแม่เนาะ
อืม
ค่ะก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้เฒ่าแล้วมาบอก
ผู้เฒ่ามาบอกค่ะ
เพิ่น ปู่นั่นเพิ่นละบอกข้อยอั่นบีบขาให้ยกขาขึ้นจั่งซี้แหม
อืม
อันมาบีบให้แหน่เพิ่นว่าอยู่อั่นอยู่ครอบครัวเรือนเจ้านั่นคือว่ามีผู้รักษาหายหั้นนะ
ค่ะ
เจ้าก็สิบ่รักษาหายบ่เพิ่นละไปบีบให้แหม
อืม
บีบขาขาเพิ่นก็เหยียดจั่งนี้
อืม
แล้วมีผู้เฒ่าย่างงอกๆๆๆมาหาเนาะ
ค่ะ
มาหาเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็เลยอันนั้น
ค่ะอ่าขอบคุณคุณยายค่ะ
เพิ่นเพิ่นเลยบอกอย่าลืมเด้อแปดเก้าเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ อั่นเพิ่นก็เว้าอีกแปดเก้าเพิ่นก็ว่า
อืม
ข้อยก็เลยมาเรือนมาเรือนแล้วมีคนเอาของมาให้แหม
ค่ะสวัสดีเด้อค่ะเด้อพี่น้องมาใหม่เชิญข้างในเลยนะคะเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพิ่นก็มีของมามาหลายมาให้
ค่ะค่ะ
ของ
อ่าพี่น้องปองปายค่ะสำหรับเลขใหญ่เนาะค่ะของวันที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หก สามศูนย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะหกสามศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ มีสองหางค่ะพี่น้อง กับสอง เจ็ดเก้านะคะพี่น้องเด้อ สองเจ็ดเก้านะคะ วันที่หนึ่งนะคะพี่น้องเด้อสองเจ็ดเก้าเนาะค่ะของตัวดีตัวเด็ดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะของน้องหนูดีนะคะพี่น้อง ค่ะมักกระจัดขัดกระพานเด้อทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแต่สำหรับคุณยายมักแปดเก้าเก้าแปดเนาะค่ะเขาเจ้ามาย่ำสามเทือเนาะค่ะผู้เฒ่ามาย่ำสามเทือ แปดเก้าแปดเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาอีกตัวหนึ่งนะคะพี่น้องเด้อค่ะ แต่น้องคนไห้มานี่สองเจ็ดเก้าเนาะค่ะพี่น้อง กับหกสามศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะหกสามศูนย์ค่ะอันนี้เป็นลายมือเพิ่นนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะ ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้เนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะพี่น้องค่ะก่อนเฮาสิรับชมรับฟังหรือว่าก่อนเฮาสิลงทุนเนาะค่ะก็พิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะกายอย่าลืมเลขของคุณยายเนาะค่ะเพิ่นฝันแม่นเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็มั่นใจเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นมั่นใจแปดเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าบุญภาวาสนามีอาจสิมีโชคมีหมานมีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็เอาไว้ไปพิจารณาเนาะค่ะ ถือพิษว่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทางช่องอยากให้โชคให้หมานก็ได้นำมาฝากมาตอนเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ